สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ร้านจีบิ๊กไบค์เรามีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นเจ้า Yamaha XSR 700 cc นะครับ อันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยออกรถได้เลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีพรบฟรีประกันรถหายฟรีจัดส่งทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวพาไล่ดูรอบคันกันนะครับ รถสวยๆครับผมกุญแจมีให้ครบนะครับถังน้ำมันสวยๆเลยไม่บุบไม่มีลักยิ้มนะครับเดิมๆเลย สีสวยๆสดมากครับผม ไล่ดูกันเลยนะครับฝั่งซ้ายสวยๆนะฮะเบาะเดิมหนังเดิมนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 12,648 กิโลนะครับเป็นรถมือเดียวเลยลูกตุ้มไฟแฮนด์สวยๆเลยครับลูกค้าปลอกแฮนด์สวยๆเลยไม่สึก ประกับแฮนด์ประกับคันเร่งตัวหนังสือยังชัดนะครับสวยๆเลยครับ เดี๋ยวพาไล่ดูข้างล่างคันนี้จะได้เป็น กันล้มติดมาให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์สวยๆนะฮะไม่มีรอยล้มแปะหรือล้มสไลด์ใดๆนะครับ ชุดยางหน้าหลังทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานกันยาวๆเลยครับ service ของเหลวให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวพาไล่ดูรอบคันกันนะครับไฟท้ายสวยๆเลยครับลูกค้าจะเป็น LED นะฮะ LED ตาเพชรครับผม เดี๋ยวพาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆครับ ท่อเดิมนะครับลูกค้า เครื่องยนต์สวยๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยล้มแปะเลยนะครับลูกค้า ข้างสวยๆเลยนะฮะเซ็นเซอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับ จานเบรกจาน ABS สวยครับ ไม่มีสนิมนะครับรถสภาพใหม่มากครับผมเครื่องเดิมตัวถังเดิมสีเดิมโรงงานนะฮะสติกเกอร์เดิมๆติดอยู่ครบหมดครับผมหน้าเครื่องสวยๆเลย สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับผมคันนี้รถปี 2018 ราคาเพียง 149,000 บาทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับลูกค้าออกรถ0 บาทเลยครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ร้าน G Big Bike อุบล 0908245047 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ